อาจารย์อยากรู้ว่ามีใครที่เดินทางมาจากที่อื่นไกลๆบ้างไหมคะ ประจวบประจวบนั่งเลยครับท่านประจวบนั่งเลยเพราะว่ามาไกลคงจะเมื่อยนะคะกล้ามเนื้อคงจะมีภาวะการเกร็งทีนี้อาจารย์ขอตรวจนิดนึงได้ไหมคะน้องนายรู้สึกไงบ้างไหม
ตึง
ตึงๆนะทีน้องนายเปรียบเทียบกับข้างนี้นะลูกนะเป็นไงบ้างครับ
ไม่ค่อยตึง
ไม่ค่อยตึงข้างไหนตึงกว่ากันข้างนี้ตึงกว่ากันอาจารย์บุ๋มจะดูแลน้องนายข้างนี้ให้มีอาการเท่าๆกับข้างขวาดีปะ มาแล้วก็ต้องดูแลลูกหน่อยนะคะมันจะมีเทคนิคการรักษาแบบการใช้อัลตราซาวด์เป็นคลื่นที่สามารถที่จะจัดแล้วแต่นักกายภาพบำบัดเขาดีไซน์เลยว่าอันนี้จะรักษาอย่างไรวันนี้อาจารย์จะใช้เทคนิคของการรักษาที่ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว เวลาเรียนจบลูกจะต้องสอบใบประกอบโรคศิลป์ก็สามารถที่จะดูแลคนไข้เราได้เนาะต่อไปก็อาจจะมีคลินิกกายภาพบำบัดน้องนายนี่ สบายไหม โอเค นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันน้องนายปวดไหมคะคราวนี้ตึงไหมคะ
ไม่ตึงเท่าเมื่อกี้
แค่นี้ขนาดแป๊บเดียวเองอาจารย์ยังไม่ได้เริ่มได้การใช้เทคนิคอย่างอื่นเลย